เกิดที่ไหนเนี่ย โอเคเราต้องไป quest ตรง ข้างล่างเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ฮะ อย่างวะ อ๋องี้ปะ อ่าฮะ โอเค ต่อไป โอ้ตรงนี้ไปไม่ได้เราต้องขึ้นทางข้างบน เฮ้ยทำไมยืนอย่างนั้นนะไม่ชอบเลย ตายปะ ผมมีนิทานจะบอกอะครับ
ช่วงชุลมุนว่ะ
ไม่
ไม่นะเพื่อนฉันตาย
บักนะ
ผมเห็นสีชมพูอยู่กับ่
ไม
สี
สี
เทาครับ
สีอะไรนะ สีเทา
ใช่ ผมเนี่ยกำลังกับสีเทาเนี่ยจับ quest ทำมือกำลังแบบ
อยู่ไหน ศพอยู่ไหน
เบเตอร์เหรอ
ทุกคนอยู่ไหน
ผมกับสีเทาเนี่ยกำลัง
ศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
เราหาใครไม่เจอ
ศพ
ไอ้ตรงอะไรนะ
เลย
ศพอยู่
แถบทางขวา
เรา
ไหนสีแดง
ที่มันเป็นห้องขวดหลอดยาแตกอะ
หลอดยาแตกไม่รู้อ่ะเราอยู่ที่กด
ผมไม่รู้ว่าเพิ่งหัดเล่นแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าช่องอะไร
react อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยผม
กำลังกด react อยู่
เจอใครแถวนั้นปะ
มาทำกับสีเทาอยู่เว้ยผมมาทำ quest สีเทาอยู่ปุ๊บใช่ไหมสีชมพูเขาเข้ามาอุ้ยเขาเหมือนหยิบมีดมาชุบขึ้นมาแต่ผมเห็นก่อน
อ่า
โอ้โห
เขาก็เลยกลับมีดลงไป
เฮ้ยเจอ
โอ้โห
ใช่
โอ้โห
จินตนาการสูง
ใช่แล้วผมก็ออกจากห้องนั้นไปเว้ยแต่เพื่อนผมยังทำอิยู่
คุณก
โอเค
ติคุณว่าไงคะ
เพื่อนผมยังทำอยู่เว้ยพอผม
อ๋อสีชมพู
ผมว่า
ไปปุ๊บอ่ะ
เหรอสรุป
นะครับ
เขาสวนมาเว้ยเขาสวนมาตะเอ๋แล้วก็บอ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมาก
อ่า
กว่าเปื้อนเลือด
ผมคิดว่าสีแดงน่าจะพูดถูกหรือไม่ก็เขาอาจจะกุเรื่องขึ้นมาก็ได้นะครับคุณสีขาว
มือเขาเปื้อนเลือดอยู่ ไม่ครับผมเป็นพยาน
อืมน่าสนใจ
สีชมพูเหรอ
สีชมพูเป็นครับ
เป็นพยาน
คุณคิดว่าไงครับคุณซาร่า
ใช่ผมเห็นมือเขาเปื้อนเลือด
มีใครเป็นพยานให้สีแดง
เขาไม่
ผมไปดูศพ
หรือเปล่า
แก้ตัว
เพื่อนผมตายสีเทานอนกองกับพื้นเลือดไหลนองหนีนองเป็นตำลิ่ง
ไม่รู้อ่ะเขาไม่แก้ตัวก็บ่นสีชมพู
งั้นเราโหลด
ไม่พูดอ่ะไม่พูด
สีชมพู
โหวตสีชมพูไปดีกว่าครับ
สีชมพูคุณช่วยแก้ตัวอะไรหน่อยค่ะ
คุณเปิดไมค์เป็นไหมครับ
เขาพูดเขาไม่อยากแก้ตัวไงเพราะเขาสำนึกผิดเพราะเขามือเขาเปื้อนเลือดผมเห็นคา
เงียบเลยเห็นไหม
งั้นผมโหวตคุณเลยนะ
ตา
โอ้ my god
ครับ
ผมเห็นเลือดเขาอยู่คาตา ต่อไปออกจากยานนี้ไปซะ
คุณนี่เล่าเรื่องได้สุดยอดมากเลยครับผมนี่เห็นภาพจริงๆเลย
เพื่อนผมต้องได้ความเป็นธรรม เพื่อนผมต้องได้ความเป็นธรรมออกไป
ไม่ใครมันช็อต
ใช่ไม่เราปะเนี่ย
โคตรปั่นนะ อันนี้โอเคสวย quest หมดแล้วครับ เราแค่ต้องหา เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ฮัลโหล
สีดำบอกว่าเป็นแคนาเดียนแสดงว่า คุณสีส้มครับ
อ้า
คุณมีอะไรจะสารภาพ
ว
อ้า
ไหมครับ
ว
หนักอีกแล้ว
ผมเชื่อว่าสีดำอ่ะข้อมูลเป็นจริง สีส้มไป นายไม่ควรอยู่ในยานลำนี้
พวกเราจะต้องชนะ
ใช่ นายไม่ควรจะอยู่ยานลำนี้
อ้าวไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้ว สีดำเราเชื่อนายถ้าไม่ใช่นี่คือนายเสียเครดิตอย่างมากเลยนะ
สองรอบแล้วนะเครดิตนะ อ้า
เฮ้อ
ว
เฮ้อ
ยอดครับ
เยี่ยม
เป็นไง
เฮ้อ
เยี่ยมสีแดงนายรู้ดีเราเป็นแคนาเดียน
เยี่ยมไปเลย คุณซาร่า
ผม
เราอุตส่าห์ไปจามไปตั้งหลายคน
แน่นอนครับเพื่อนผมจะไม่ให้เพื่อนผมตายอย่างเสียเปล่า
เยี่ยมเลยสีแดงเยี่ยมเยี่ยม
ร้องไห้
พลังแคนาเดียนได้ผลละ
<laughs> ไม่เคยเล่นโลนี้อ่ะโลนี้ จะเล่นยังไงดีวะโหต้องปั่นแบบ ยับอ่ะ อุ้ย ว่าไงครับ
กดคำอย่าง
โทษฮะ ขอโทษครับใครเลเวอร์ครับ
บักนาวอยากรีคูลดาวน์บ้างเหรอ
ที่รัก
เฮ้ย
ที่รัก
เขาแค่กดว่าใครแบบเลเวอร์กับเขาเฉย
โหที่รักเราเป็นที่รักกัน
ๆนานไหม
ฮัลโหล
คน
โอ้โหโชคชะตานำพาให้พวกเรามาเป็นคู่
เราขอเป็นกิ๊กได้ไหม เราขอเป็นมือ
ว่า
กัน
ที่สามบ้างได้ไหม
ผมเห็นเลือดในมือตัวเองอ่ะผมเห็นเลือด
จริง
เราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอด
อะไรนะ
ผมเห็นเลือดในมือตัวเองครับ
ไปนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอเคโหวตเลยโหวตเลยโหวต
ผมเห็นเลือดผมเห็นมีดอ่ะ
หัวเลยหัวเลยเอาเลย
เกิด
เฮ้ย
หัว
มา
ใจเย็นใจเย็น
เลยหัวเลย
คน
คุณอาจจะ
ซา
เกิด
เมา
ร่า
มาผมเห็นมีดอยู่ข้างๆ
ก็ได้นะสีฟ้า
เธอหรือ
ผมเว้ย
ซาร่า
เปล่า
ผมเห็นมีดอยู่ข้างๆผม
ไม่ เราเป็นแค่กิ๊กเธอนะบักนาว
ผมโหวตคนกดได้ไหมเนี่ย
โอเคโอเคเราจะ
ให้บทคนกดนะ
โหวตผมเถอะโหวตผม
ไม่สงสัยกัน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
ผมเห็นมีดอยู่ข้างๆผมอะผมทำใจไม่ได้ผมกลัวเลือด
คนเขาจะทำ quest
skip skip skip
skip skip
หมดผม
วัวสีดำไหม
ผมไม่อยากถือมีด
โดโด้แน่เลยสีฟ้า
โด
<laughs> อย่าไป
ผมไม่อยากถือ
โด้ใช่ไหม
เชื่อ
มีด
อย่าไปเชื่อ
ปึ้งปึ้งตุ๊กตุ๊กปึ้ง
เป็ดช่วยฆ่าสีฟ้าหน่อยสีฟ้าน่าจะเป็นโดโด้
เอาวะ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 
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เป็ดมันนัวสีเหลืองอ่ะ
ใครทำร้ายที่รักนะฉันจะจอมตอมใจตาย
ก็โหวตเลยละกัน
ที่จริงเราต้องเล่นใส่ร้ายอีกคนไม่ใช่เหรอวะเขาถึงจะมองว่าเราเป็นแบบว่าคนไม่ดีใช่ไหมแล้วก็โหวตเราออกไป โอ้
ไม่
เราจำเป็นต้องทำจริงๆเราขอโทษด้วย
โอ้ย
โลธรรมดาอีกแล้ว ใช่ เดี๋ยวตอนนี้เล่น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 เวบ้าดีกว่าวะ <laughs> อยากเป็นคนบ้า
เกิดอะไรขึ้น
ผมหลอน
ยูตา
คือผมจ้องตากับสีม่วง
ถามทำไม
คือ
ถามทำไมอ่ะถามทำไมอ่ะถามทำไมอ่ะ
คือผมหลอนเว้ยผมจ้องตาเขาอะแล้วเขาเหมือนจะชักมีดออกมาเว้ยผมหลอนผมประสาทเด็กผมไม่ไหวแล้ว
คุณเมาอีกแล้วอ่ะ
อยากออกจากที่นี่ช่วยผมหน่อย
เชื่อคุณฟันนี่บลู
คุณช่วยผมหน่อยผมไม่ไหวแล้วผม
แน่นอน
ระวังระวัง
เร็วคน
ปั่นกัน
ไม่ไหวแล้ว
ปั่นกัน
หลอนบรรยากาศนี้มากเลย
เป็นสายนัว
skip
สายนัว
ถ้าผมรอดไปเขาจะฆ่าผมไม่
skip
quest ในห้องน้ำมันต้องมองไหม
เมื่อกี้เขาถือมีดหรือเปล่า
skip
ผมเห็นเขาถือมีดครับแต่ว่าผม
quest ในห้องน้ำเปิดน้ำร้อนมันต้องรอไหม
แต่มันต้องรอ
เขาขู่ผมเว้ยว่าอย่าบอกใครไม่งั้น
เราต้องอยู่หน้า quest
ไม่ต้องอยู่ข้างหน้าเลยไปทำอย่างอื่นรอกันได้
โอเคโอเค
Yes
ผมตำรวจผมหลอนหมดแล้ว
เอาวะเขาโหวตตัวเองวะ
อ่ะเปิดสีเหรอไม่ทันมองจริง
ใครเป็นเลยวะ
โอเคครับเวบ้านนะน่าจะได้สำเร็จอยู่นะน่าจะดีอยู่นี่เล่นไงอ่ะอ๋อติ๊กถูกให้หมดใช่ไหมโอเค
ซาร่าจะฆ่าผมอีกแล้ว
เราเป็นทหารธรรมดาเราทำ quest เสร็จแล้วด้วย
เขาอยู่ด้านล่างเว้ย
ผม stick กับสีเหลืองตลอดเวลา
คือเขาอยู่ด้านล่าง
ไอ้ quest ตรงไอ้เนี่ยทำไม่เป็นอ่ะ
นี่อะไรอ่ะจะเล่าอะไรฟัง
ไอ้ quest ตรงที่นั่นนะ
เรามาอยากฟังนิทาน
ผมมาเล่าให้ฟังเว้ยไอ้คนที่ตายอ่ะเขาเป็นฆาตกรเว้ย
โอ้สนุกมากเลยครับ
ยังครับยัง
โอเคครับ
เขาเป็นฆาตกรเว้ยจริงๆอ่ะแต่ผมอ่ะผมกำลังทำ quest อยู่ตอนนั้นอ่ะ
skip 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 skip
ผมทำ quest อยู่เว้ย
skip
แต่เขาจะเอามีดแทงผม
ไม่ฟังอ่ะ
เขาจะมีดแทงผมเรียนวิชาป้องกันตัวมาผมก็เลยแบบ
skip
แล้วเขามีดแทงเข้าไปที่เขา
เรา stick ใครได้มั่งอะ quest เราเสร็จแล้วอะ
เราก็เสร็จแล้ว
ได้ stick กับเราได้
แต่ยังไม่เสร็จอ่ะ
ผมเหลือสอง quest
เจอกันห้องกดตุ่ม
โอเคโอเคเดี๋ยวเรา
ผมเหลือสอง quest
ได้ได้
stick กัน
คนฆ่าเขา
แล้วเราเดินอ้อม map กันนะเราเดินอ้อม map
กดตุ่มกดตุ่มกดตุ่ม
ได้ห้องกดปุ่มห้องกดปุ่ม
เจอห้องกดตุ่มเราเดินอ้อม map กัน
ห้องกดปุ่มห้องกดปุ่ม
เจอลิซ่าพาไปทำ quest หน่อย
เชื่อแล้วเชื่อแล้วตะตุ่มตะตุ่ม
ได้
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ตะตุ่ม
ได้ครับได้
จะเดินเช็คอ้อม map
ไม่โหวตอะ What the fuck
เราโหวต skip
สีขาวมันโผล่มา
แคนาเดียนหลุดไปแล้ว
เรา skip
เฮ้ย
นี่เราต้องรักษาเชิงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวตอนเป็น impostor เราจะมีเครดิตเยอะ เล่นเวนั้นดีไหมวะ เล่นเวนั้นนะ เล่นนะเราจะเล่นนะเราเสี่ยงเลย ทุกคนอันนี้
กดอีกเหรอ
สิ่งที่ผมพูด
คุณสีฟ้านี่คุณกดตลอดเลยนะครับ
เอาอีกแล้ว
คุณอยากให้ผม
เลือกเยอะ
เรา
ผมเป็นสารเตี้ย
ผม
แบทแมนอ่ะ
พร้อมกับมีดจริง
ๆเดินเรื่อง
สารเตี้ยได้
จริงผมตื่นมาแล้วมีมีดอยู่ในมือเว้ย
แต่ทุกคนกด skip กันเนี่ยเราไม่ต้องฟังกันแล้ว
จะฆ่า
ผมได้ one kill ฟรีหนึ่งช็อตอะเอาไหม
เราเป็น Canadian Goose นะ
เฮ้ย
ใครเป็น
โอเคโอเค
ผมเป็น
เบเตอร์
พูดผมเลย
เบเตอร์บอกมี Canadian
อาลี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 
อันนี้กด skip skip
กดโหวตผมโหวตผม
skip skip
ผมมีมีดอยู่ในมือทุกคนทุกคนกำลังจะตาย
โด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 
เป็นโดโดอีกแล้วเหรอ
ทุกคน
โดโดก็โดนฆ่าได้ดิงั้นนะ
โดโด
เปรียบเทียบก็เปรียบเสมือน
ได้โดนฆ่าได้
พี่โปเต้อะ
ทุกคน
ที่บ้าตลอดเวลา
ผมมีมืออยู่ในมือ
พี่
อะไร
นัวนัวนัวตลอดอะ
ผมมีมีดอยู่ในมือ
นัวตลอดอะเหมือนพี่โป
ไม่งั้นทุกคนจะตาย
เต้เลยอะ
คนกำลังจะเจอกับหายนะ
ได้
เราต้องฆ่าโดโดทิ้ง
ไม่ได้
ฆ่าโดโดทิ้ง
ไม่เชื่อผม
พี่ว่า work นะแผนนี้แต่เหลือแค่ฆ่า sheriff ไป <laughs> มันก็จะเนียนมากเลย อยู่ไหนกันเอ่ย นี่เนี่ย
ไม่คิดไม่คิด
เจอที่ไหนครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเพิ่งผ่าน
ไฟฟ้า
ไปไม่ใช่หรือ
ใครเป็นใครเป็น
คุณเบเตอร์เองหรือเปล่า
เบเตอร์
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ skip ละกัน skip
ในแคนาดา
คดิบคดิบ
Canadian Canadian
ก็เลยปาดเขาให้
เรียบร้อย
อ้าว
โหวตทำไมครับ มีอะไรครับ
ผมอยากใช้ skill แล้วว่ะ
skill อะไรอะ
แต่ว่า ผมไม่รู้เลยว่า มันไม่มีข้อมูลไง
skill อะไรเหรอ
อยากจะถามว่า
ใช่ มันแบทแมนไงมันได้ one kill อะ
เฟสตรงที่
เป็น sheriff เหรอ
นายแบ็คพิงอะที่ยืนอยู่กับเราตอนแรกอะมันทำยังไงที่
ไม่ เป็นรูปหน้ากาก
อะไรสักอย่างอะ
ทำอะไรได้บ้าง
ไหนครับ
ก็คือ one kill โดยไม่ตายเอง ได้แค่หนึ่งคน
quest ไหน quest ไหน
เฟสที่อยู่ในห้อง media ที่เหมือนให้ติ๊กอะไรสักอย่างอะมันทำยังไงอะ
ห้องไหนนะ
ห้องมีเดีย
ไปที่ยิงปืนเหรอ
ไม่ใช่ quest หนึ่งอะที่มันเหมือนมัน
สีเขียวเหรอ
กระดาษให้เช็คแล้วก็มีปากกาแดงอะ
Skip
โอเคเราต้องฆ่า KC ก่อนนะ คนที่เป็นแบ็กแมน เราต้องฆ่าคนนั้นก่อน ไม่งั้นเราอาจจะอยู่ยากขึ้นนะครับ โอ้ยจะ cooldown ค่อนข้างนานเหมือนกันเนี่ย เราต้องฆ่า KC ก่อน โอเค
ไม่นะ
ตอนนี้เราสงสัยสีเทาใช่ไหม
quest 3อยู่3 quest
ใช่ใช่
สีเทา
ได้เดี๋ยวผมตาม
ทำ quest เสร็จแล้วทำ quest เสร็จแล้ว
จริงป่ะ
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยอีกคนเดียวเราก็ชนะแล้วมั้งใช่ไหมใช่ไหม อีกคนเดียวอีกคนเดียวอีกคนเดียว อีกคนเดียวเท่านั้นอีกคนเดียวเท่านั้น เล่นไฟก่อนเลย
แม่งเอ้ยแม่งมือไวกว่า
โอ้
ผม
ไอ้ฟันนี่
ผมบอกแล้วว่าพวกมีดผมเกิดมาแล้วมีมีดอยู่ในมือทุกคนไม่เชื่อผม
กำลังจะ spacebar เลย spacebar ใส่หน้าผมก่อน
คุณทำตัวเหมือนโดโด้อะ
ผมบอกนี้ผมพูดความจริงทุกคนไม่เชื่อผม และถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วอยากขอให้ช่วยกันกด Like และกด Subscribe ตรงขวาล่างคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะจะได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับช่องของผมนะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ